ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง All Season Camper แคมป์ได้ทุกฤดู
คน วันนี้เราจะพาไปเที่ยวจังหวัดใกล้ๆกรุงเทพที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปแต่รับรองว่าสวยปังไม่แพ้ที่ไหนเลยครับ นั่นก็คือจังหวัดชัยภูมินั่นเอง และทริปนี้เราจะไปกันแบบสุดคูล ด้วย camper van คันโปรดของเราพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติหนึ่งคืนหนึ่งวันบอกเลยว่าฟินสุดๆ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ที่แรกที่เรามาถึงก็คืออุทยานแห่งชาติน้ำตกตาดโตนครับ น้ำตกที่นี่มีชื่อเสียงเรื่องความสวยงามและมีน้ำตลอดทั้งปี แต่ช่วงที่เรามาน้ำจะสีชาและขุ่นหน่อยครับเพราะฝนตก บรรยากาศร่มรื่นมากครับ มีต้นไม้ใหญ่โอบล้อมเต็มไปหมดเลย
อา
และด้วยความที่อุทยานอยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง ก็ทำให้ที่นี่เป็นแหล่งพักผ่อนยอดฮิตของคนชัยภูมิ และนักท่องเที่ยวอย่างเราเลยครับ ไปชมกันเลยครับ
อืม เราไปไหนกันพี่
น้ำตกตาดโตนค่ะ
เขาบอกว่าเดิน สามร้อย เมตร <chuckles> แล้วก็เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ
สามร้อยเมตรแน่นะวิ นู่นตรงนู้น ว้าวว้าว ว้าว อู้ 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 ถ่ายตรงนี้ อู้ อู้สวยสวย สวยสวยว้าวว้าวว้าว แต่ทำไมน้ำมันไม่ทำไมน้ำมันเป็น สีชานมอ่ะ
ฝนตกฝนตก
น้ำมันจะแบบชานมไปหน่อยแต่ก็สวย
จุดที่สองที่เราจะพาไปชมคือมอหินขาว มอหินขาวนี่คือไฮไลท์ของทริปนี้ครับ มอหินขาวหรือที่หลายคนเรียกกันว่าสโตนเฮนจ์เมืองไทย นั่นเองครับ พอมาเห็นของจริงแล้ว ต้องบอกเลยว่าอลังการกว่าที่คิดไว้มากๆเลยครับ กลุ่มหินทรายสีขาวเหล่านี้ มีรูปร่างแปลกตามากๆเลยครับ มีทั้งหมด ห้า แท่งเรียงตัวกันอยู่ บางก้อนสูงถึง สิบสอง เมตรเลย ที่นี่สวยงามทั้งในตอนกลางวัน และโดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ขึ้น หรือตกดิน แสงแดด จะสาดส่องลงมาทำให้หินดูมีมิติและสวยงามเป็นพิเศษเลยครับ ใครชอบถ่ายรูปแนวแนวบอกเลยว่ามุมเพียบ ไปถ่ายรูปกันครับ
นี่รูปร่างหน้าตา แปลกๆเนาะ เยอะเลย ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป
อ้าว
จะเข้าไปข้างในไหม
ครับครับเดิน เดินไปหน่อย
มาค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์น้องโปโป้เนาะ
อืม
ธรรมชาติสร้างสรรค์จริงๆ อันซีน โอ้โอ้อันนี้ อันนี้ อันนี้เหมือนคนเลย เหมือนหน้าคนเลยโป๊ะตรงเนี้ย
อืม
เนี่ยดูดูดูอันนี้ อันนี้ อัน อันที่สอง เหมือนหน้าคนเลย ตุ๊กตาด้วย
โอเค เดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวถ่ายให้
โป๊ะมีนกด้วย นี่นี่มีนกอยู่ในอยู่ใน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 นั่น
หลังจากที่เที่ยวมาทั้งวันแล้ว ก็ถึงเวลาพักผ่อนแล้วครับ เราเลือกมาพักกันที่ลานกางเต็นท์ผาหัวนาค ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากมอหินขาวครับ ที่นี่เป็นลานกางเต็นท์ที่มีพื้นที่กว้างขวางมากๆ และที่สำคัญคือวิวดีสุดๆ ผาหัวนาคตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูแลนคาจังหวัดชัยภูมิ เป็นลานอุทยานไม่มีไฟฟ้านะครับ ต้องเตรียมความพร้อมมาเอง มีทหารคอยดูแลทุกจุดค่าเข้าลานคนละ สามสิบบาท ค่าจอดนอน และกางเต็นท์คนละ สามสิบบาท มีลานกางเต็นท์สองลานมีห้องน้ำทุกจุดพร้อมห้องอาบน้ำ มีลานหินลานดอกไม้ ลมพัดเย็นตลอด มีทะเลหมอกให้ชมครับ อย่างที่เห็นเลยครับ เราสามารถขับรถ camper van ขึ้นมาจอดนอนบนนี้ได้เลย ตื่นเช้ามาก็รับอากาศบริสุทธิ์และวิวสวยๆได้ทันที ที่นี่ก็เงียบสงบมากๆครับ เหมาะกับการมาพักผ่อน ให้ธรรมชาติบำบัดจริงๆครับ ไปชมบรรยากาศที่ลานกางเต็นท์ผาหัวนาคครับ
จ้า
รับรองว่าวิวสวยแน่นอน
มาถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติภูแลนคา
คุ้มค่ากับการมานอนค้างคืนจริงๆครับ
มองเบิ่งตะเวน ดาวมีไว้เบิ่ง
ดาวมีไว้เบิง
ไว้เบิ่ง เดินไปชมวิวกันครับ ดอกกระเจียวยังเหลือ
จุดชมวิวผาหัวนาคค่ะ
ยังมีหลงเหลือดอกอยู่
ไปกันค่ะ อันนี้เราต้องจอดรถข้างล่าง แล้วเราเดินขึ้นมาประมาณ สี่ร้อย เมตร ก็จะถึงจุดชมวิว
ไงยาย
จุดชมวิวค่ะ สวยมาก เรามีรีวิวให้รีวิวสิ มอหินขาวยุงเยอะ เยอะมาก ดวงอาทิตย์กำลังจะ ไกลๆนั่นหมอกป่ะครับ ไกลๆนั้นหมอกใช่ป่ะ
หมอกหรือฝน
ฝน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 ก็ได้อะ
<laughs> อาจจะเป็นฝนก่อนครับ
ฝนก็ได้
หมอกถึงจะมา
ใช่ใช่ ฝนก็ได้อะฝนฝน
เมื่อใดที่มีฝน แล้วหมอกจะตามหลังมานะครับ ว่า อ้อ
แม่น่าจะเป็นแม่ฝนมากกว่า ภาวนาค่ะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ หมอกเยอะมาก สวย มาเร็วมาเร็วมาดูมาดู โอ้โห เต็มแล้ว เต็มแล้วเต็มแล้ว
เร็วดูกับยายเร็ว ใครจะกินหมอกยกมือ
อ่า
กินหมอกกัน
หายหมดเลยทีนี้อ่า
หายหมดเลย
โชคดีที่มาไอ้ตัวมันช่องมันโล่ง
อย่าดึงกันสิคะ เดี๋ยวเสื้อเดี๋ยวเสื้อมันจะยืดค่ะ
อืม
พี่ตังอย่าแกล้งน้อง จับมือน้อง จับมือเข้าปากข้างใน
เขากินตอนสาด
เลยแล่นกลับขึ้นมานอน แม่น คันว่าเดี๋ยวแดดออกจักหน่อยมันก็ ตอนผมไปนอนคืนเดียว ตื่นมาเจ็ดโมง บ่มีหมอกนะ เก้าโมงแล่นกลับมาขึ้นมาคือเก่า เต็มเลย แม่น ตื่นมาตอนประมาณเจ็ดโมง ผู้ฟ้าบ้านผมนอน มื้อแรกฮ้อนขนาดผมผมก็ยังแล่นกลับไปนอน
และนี่ก็คือทริปหนึ่งคืนหนึ่งวันในจังหวัดชัยภูมิของเราครับ ใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวใกล้ๆ และต้องการการพักผ่อนแบบเต็มอิ่ม ต้องลองมาที่ชัยภูมิเลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ สวัสดีครับ